กดมวยเหลี่ยมขวา เอาไปเลยเต็ม เต็มที่เกียร์ ลูกไม้มวยไทย15ท่า15ท่า เอราวัณเสยงาม เอราวัณเสยงาม หนึ่ง สอง สาม ท่าที่สองบาทาลูกพัด หนึ่ง สอง สาม ท่าที่สาม บทบัตรขุนยักษ์พานาง แหวกหนึ่ง สอง สามสาม ท่าที่สี่ พระรามนาวสอน หนึ่ง สอง สาม ท่าที่ห้า ไกรสอนข้ามห้วย
ไกรสอนข้ามห้วย
เขาเตะขวามาเลยครับ ย่อหนึ่ง เท้าขวาถีบ สอง ชักกลับ สาม ไกรสอนข้ามห้วย ท่าที่หก วางเหลียวหลัง
วางเหลียวหลัง
เตะไปแล้วปั๊บเขาเข้ามาปั๊บเราก็ใช้เท้าที่เตะไปถีบนะครับ วางเหลียวหลัง
วางเหลียวหลัง
หนึ่ง สอง กลับมาสาม เลยอย่าไปหมุน ไปหมุนทั่วตัวนะ เอาดูนี่เอามา วางเหลียวหลัง เตะไปปั๊บ นี่ วางเหลียวหลัง
วางเหลียวหลัง
ปุ๊บ ปึ๊บ ท่าที่เจ็ด ท่าที่เจ็ด หิรัญม้วนแผ่นดิน
หิรัญม้วนแผ่นดิน
ปึ๊บ หนึ่ง ม้วนหลัง ม้วนด้วยศอกซ้าย ปึ๊บ สอง สาม ท่าที่แปด หน้าคมุดบาดาล
หน้าคมุดบาดาล
เขาเตะขวามา เราย่อหลบแล้วถีบด้วยเท้าซ้าย หน้าคมุดบาดาล
หน้าคมุดบาดาล
หนึ่ง เท้าซ้ายถีบไปที่ขวา สอง สาม ท่าที่เก้า หนุมานถวายแหวน
หนุมานถวายแหวน
หนึ่ง คู่แล้ว สอง สาม ท่าที่ 10 โยนทอดแห เขาถีบซ้ายมาแล้วปัดแล้วก็เตะด้วยขาขวาเรา โยนทอดแห หนึ่ง เตะ สอง กลับมาสาม ท่าที่ 12 ท่าที่ 12 ทะแยงค้ำเสา
ทะแยงค้ำเสา
เขาเตะขวามา เรารับแล้วเราถีบไปเท้าซ้าย เขาไปหยุด เขาเตะเท้าซ้าย มันจะพูดเขาเตะเท้าขวามาตลอดนะครับ เขาเตะเท้าซ้ายมานะครับ เราก็ย่อแล้วเท้าซ้ายเหยียดก็ดูยา ดูมา ย่อมา หนึ่ง สอง สาม